สวัสดีครับ FC สุภูสุคน เมื่อนี้กับผ้ามาเลาะนะครับ ตลาดเกลือเด้อบัดนี้ เจ๊เพิ่นบอกว่าอย่าซื้อน้อยซื้อเยอะๆเลย
อันนี้หิ้วได้เลยค่ะ 90 100 120 บาท
อยู่ติดริมถนนนะครับชลบุรี เกลือ ตลาดเกลือ ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อครับ
ค่ะ หอยย่างไหมอยู่ได้หลายวันหอยเพิ่งมา
แล้วนี่ก็มีหอยคาง
หอยคางหอยบิด
หอยบิด ตัวนี้หอยยัง
อันนี้หอยคางเหมือนหอยแครงค่ะ
คล้ายๆหอยแครง หอยคาง
ถ้าหอยแครงตัวเท่านี้โล250
ตัวนี้ไอ้ตัวนี้หอยบิด หรือว่าหอยอะไร อยู่โซนตลาดเกลือนะครับมีขายสุยาง
นางรมก็มีนะ
นางรมก็มีแม่ค้า เกลือ ชลบุรีก็มีนาเกลือกันนะครับ ชลบุรี เกลือร้าน แพ็คเป็นเซตมีหอยนางรมมี หอมทอดมีกุยางนะครับครบเซต อยู่ริมถนน
เราเห็นอยู่มันเป็นครึ่งกระสอบก้อนกระสอบวางอยู่ข้างๆ
ยังสดๆอยู่
สดไหมสดไหมอ้าปากสวย
อ้าปากสดๆเลย
<laughs> อยู่ได้ 2-3 วันเลยถ้ายังไม่กินวางไว้ไม่ต้องแช่น้ำ
ไอ้มันอยู่ได้นานขนาดนี้เลยเหรอ
อันนี้มันอยู่น้ำลึกมันจะทน อันนี้อยู่ได้3 วัน แต่อันนี้มันจะแพงแค่นั้นเอง100 กว่าบาท แต่ดีกว่าซื้อหอยแครง
ผมไม่เคยกินเลยดิ
เหรอยำหอยแครงตามท้องตลาดตัวนี้เพราะสมัยก่อนนะไซส์นี้เราไม่เอาเลยนะเราตีกลับส่งลงต้มมันยำหอยแครงหมดเลยเราขายไซส์นี้เดี๋ยวนี้เป็นไงต้องง้อมัน
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาดูอีกทีนึง